นี้นะครับผมจะมาส่งงานนะครับ เป็นจอตรงรุ่นนะครับสำหรับ Honda City 2014 นะครับ วันนี้ ลูกค้า มาอัพนะครับ เปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับกับทางร้านเรา อันนี้จอเดิมนะครับ ลูกค้าเป็นลักษณะอย่างนี้ จะเป็นจอตัวธรรมดาแล้วก็บลูทูธได้แล้วก็เล่นแผ่นได้ แต่ลูกค้ามาอัพนะครับ เปลี่ยนเป็นจอ Android กับทางร้านนะครับ ตัวนี้เป็น 10 นิ้วสำหรับ City ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูค่าความละเอียด ดูค่าความแตกต่างของเครื่องแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ เหมือนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเขาแค่ใส่ซิมไม่ได้เฉยๆ เป็นระบบ Android นะครับ แล้วก็จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับหนึ่งตัว นี่นะครับ เวลาใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บ จอก็แสดงผลขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือเป็นหน้าหลักนะครับ เป็นหน้าจอหลัก แล้วก็ผมจะเลื่อนให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ จะมี home พวกวิทยุอะไรต่างๆนะครับ เหมือนแท็บเล็ตทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนแท็บเล็ตหมดเลย นี่นะครับ มี YouTube ให้เล่นด้วย แล้วก็มี Netflix มีอะไรนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเล่นได้ระบบ2จอ เล่นได้2จอเดี๋ยวว่าเล่นยังไง เดี๋ยวผมกดแตะให้ดูว่าเล่น2จอเล่นยังไง ขึ้นมาลักษณะอย่างนี้ให้เราแตะ